สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันเลยนะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มหัวใจนะคะ ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มหัวใจนะคะ บริการตรงนี้ขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ เป็นโพสต์แรกนี้ละกันนะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่กันอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปา Wallet คริปโต Perfect Money สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์ไปวางที่ตัวช่วยเหลือกันได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้นะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีปัญหาที่พบก็เลือกกันมาได้เลยนะคะ ใส่รูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนั้นตอนนี้กลับมาดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ยอดหัวใจขึ้นขึ้นหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจสักครู่นะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm th นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ